ညဘလာမနင်မဘာအမပါကြလနာဝဲတာမူနပါပပူရာချေတရာခေါ်ကလာတဲ့ချိုးနန်လေကျေဘဘောဘန်တို့အရှိပါရဒီကဲတက်လနာတာဝီမန်လေမေဘခါနာတဲ့အတဲဂျ ाने ရစကမှုချေဂျ ाने မဒံငန်လာချာရော်နေလင်းခဆီယာခေါ်ခေါ်ကလာခေါ်ကလာတဲ့လိပွေရခေါ်ကလာလာမီပြောင်းလာဘာလို့ညောပရတာဘလူပြဖတ်လို့ချေတဲ့တပတိကျပါပါလေခတာကတာခဲဘာပါကြေလောအန်နေန်ဘကစားခါခါရတာဝဲခရီဗုံတကမအာဇာရောမီတဲ့စာတရောမ ความ่งานอะไรวันนี่เรากวชอันดีเราควก็อสร้างบูรนัเข้ามาหมนาเกเรไม่เลยยึดบ้านตะข่าอะไรแบบบ้าชาตินาเกเน่ตะกอตะเขยอุดยาเลยทิบผูวคูเจอยังไม่หัวาเนี่ยนาเกตัวลูกอ่ะอที่ราเกย้อนนพูวันอยู่ที่ย้อนวันยังนี้ดีวมีไมย่สามมืหมะเดี๋เล่นสามมือเ่มาสีมอ้าอกบ้านขาขายอยางว

নকৰে তেতিয়া ম तमे तो तबा मेरे पोर्मी मेर निज के मुके बाली मेबा चलो वाले में तो को मैंने हम्म आ भलो के था तो जये टेलीफोन तो मो मेबा तो खासी तो मासी माछा दा हते अभी के मजा तो ले बा ए मुई भाई ने मेबा न खाना आ न बिकतेले हेलो मो कथि बला द उ तने माने लगे न

ยังไงมานี่ก็มาเย็บไปอะมาเย็เลยรู้ว่าเขายี่นี่เออแลก็ที่กูแล้วก็พักที่เออแล้วก็ักเขาเขาจะเจียใจมาละอือฮึแต่ออเล็กซ่บ้างอเอวันนี้จะรู้ตัวสิเลวะรู้ตัวบุษาเนี่ยแล้วก็ขอต่อมาจะหล่อเออแล้วก็พักเขาเขาเขาเยี่นี่เจ้นะเออแล้วชั่วเปชั่วสิบปเขตระพินีฮะแล้วก็งานได้ย่ะงานนะเอาบ้าบ้าบ้ารูบ่าเรื่องนั่นเนี่ยศร อันนี้กอยางขี้กาคกาเกขี้กาอดกขี้กาดงเลยอ๋อไม่้านเนยพลุกเนี่ยขี้ก้าอะยามาเปรละเนีเลยกันข่าแบบชวที่เนี่ยขี้ก้าอ๋อเนี่ยผู้หญงเนี่ยขี้กาออนึ่งก็ง่ากัได้ยังไงล่ะล่ะก็ยังเจเนนี้ะอเจ้าเตบัวนกาเนี่มีมาชวเเสริมวเลยิ้นหวอยู่เล้อาตอานี้เนี่เจ้าบ้านอจ้มาบเนี่ยอาเ အဘဘုံကြီးစားလို့လေကုတ်လေလုတ်ခွေစားလို့လုတ်ခွေရပါခေါ့ဒါပဲငါရခဲငါရတဲ့နေခါပါတယ်လားဟုတ်တယ်နော်ဘာတယ်လားအိနသာရဟက်ကလုတ်ခွေနဲ့ပုတ်တက်လို့လုတ်ခွေတားလဲဘယ်ကိုလဲမာဂျန်နီနော်အိုကေအိုကေခေတပ်လူတပ်ဖို့ပတ်ဒီခေါကနော်လုတ်ခွေလားလုတ်ခွေလားနော်